คะสำหรับการทำงานของสื่อสาธารณะอย่างไทย พี บี เอส ก็จะต้องผ่านการตรวจสอบผ่านการตั้งคำถาม และวันนี้ในสภาก็มีสสลุกขึ้นตั้งคำถามลุกขึ้นอภิปรายการทำงานของไทย พี บี เอส ก็มีทั้งเสียงวิพากษ์วิจารณ์เสียงชื่นชมในเวลาเดียวกันนะคะ ซึ่งผู้อำนวยการของไทย พี บี เอส รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิลาสินีพิพิธกุลก็ได้ชี้แจงเรื่องนี้น้อมรับทุกคำติชมนะคะ และพูดถึงนโยบายการสร้างสรรค์สื่อเพื่อการศึกษาอย่าง เอ แอล ที วี ค่ะ สภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณารายงานผลการดำเนินการขององค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทยหรือสสท โดยผู้อำนวยการสสทรายงานผลดำเนินการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของไทย พี บี เอส พร้อมตอบข้อซักถามของสมาชิกสสอภิปรายแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายนะคะ มีทั้งชื่นชมผลงานให้ข้อเสนอแนะ และฝาก การการบ้านให้ทำเพิ่มเติมเพื่อที่จะเพิ่มเติมเนื้อหาในฐานะสื่อสาธารณะ โดยเฉพาะข่าวเพื่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
สถานการณ์โควิดในช่วงที่ผ่านมา
ข่าวที่ติดตามตรวจสอบและการร่วมกันป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน
แต่สิ่งที่ผมอยากจะ นำเสนอ
นายองอาจคล้ามไพบูลย์สสพรรคประชาธิปัตย์
ไปยังผู้บริหารไทยพีบีเอส ซึ่งเข้ามา
อภิปรายถึงการบริหารจัดการองค์กรของไทย
รับฟัง ข้อเสนอแนะ
พี บี เอส ว่าควรจะบริหารจัดการให้คล่องตัวทันต่อความเปลี่ยนแปลงของสังคมและการเป็นสื่อกลางเข้าไปช่วยเหลือแก้ปัญหาให้กับประชาชน และนำเสนอข่าวตรวจสอบเพื่อประโยชน์สาธารณะค่ะ
ที่ไม่ได้ใช้เงิน
เรื่องการทุจริตคอร์รัปชันนั้นเป็นปัญหาของสังคมไทยเป็นอย่างมาก และก็เป็นปัญหาที่บั่นทอนความเจริญก้าวหน้าพัฒนาของสังคม ปัญหาที่ทำให้ ประโยชน์ของสาธารณะส่วนหนึ่งตกไปอยู่ในมือของคนกลุ่มเดียว แทนที่จะอยู่ในมือของคนจำนวนมาก เพราะฉะนั้นอยากจะฝากให้ไทย พี บี เอส นำเสนอในเรื่องของการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันต่างๆให้มากยิ่งขึ้น รวมกระทั่งถึงเรื่องราวอะไรก็ตามที่จะทำให้เห็นว่าสังคมที่มีความเหลื่อมล้ำนั้นเป็นปัญหาของประเทศชาติบ้านเมืองที่เราจะต้องช่วยกันแก้ไข
เรื่องของโทรทัศน์ช่องสี่ที่เกิดขึ้นใหม่นี้
ขณะที่นายสาธิตวงศ์หนองเตย สสพรรคประชาธิปัตย์ตั้งคำถามถึงการจัดการงบประมาณขององค์กร กรณีเปิดให้บริการช่องใหม่เพิ่มขึ้นคือ เอ แอล ที วี ช่อง สี่ ทีวีเรียนสนุก เมื่อ หนึ่ง กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ
แต่การไปจัดทำรายการเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งช่อง ท่านจะใช้กำลังศักยภาพงบประมาณที่มีอยู่ไปทำอีกช่องหนึ่งเนี่ยให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไรครับ นี่เป็นประเด็นคำถามแรกซึ่ง ผมจริงๆสนับสนุนนะครับ ให้มีสถานีโทรทัศน์ลักษณะเช่นนี้แล้วก็อยากเห็นคนกล้าลุกขึ้นมาทำ แต่ก็ด้วยความเป็นห่วงไทย พี บี เอส ด้วยเงินที่มันมีจำกัดภารกิจขอบข่ายท่านก็มีอยู่และภาวะแบบนี้ด้วยนะครับท่าน จัดการบริหารเรื่องของโทรทัศน์ช่องสี่ที่เกิดขึ้นใหม่นี้อย่างไร
เราจัดการอย่างไรนะคะ ขอเรียนว่าเราไม่ได้เพิ่มจำนวนบุคลากรเลย นั่นคือเหตุผลสำคัญที่เราสามารถจัดการได้ภายใต้งบประมาณที่มีเท่าเดิม แต่สิ่งที่เราให้ความสำคัญคือการลงทุนด้านคอนเทนต์นะคะ ซึ่งคอนเทนต์ของ เอ แอล ที วี ที่เราจัดสรรไว้เนี่ยนะคะ เป็นคอนเทนต์ที่ผลิตเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้น ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่ก็คือการนำเอารายการที่เคยมีอยู่เดิมมาปรับใหม่มารีแพ็คใหม่นะคะ ให้สอดคล้องกับเรื่องการเรียนรู้ เป็นรายการที่ซื้อลิขสิทธิ์จากต่างประเทศ สิบเปอร์เซ็นต์ จ้างผลิต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจ้างผลิตตรงนี้ค่ะกำลังจะเปิดให้มีผู้ผลิตอิสระเข้ามาทำงานร่วมในเร็วๆนี้นะคะ เพราะนั้นก็คงเรียนว่าการบริหารจัดการ เอ แอล ที วี อยู่บนฐานคิดของความเป็นสื่อใหม่ที่ใช้แนวคิด Transmedia ก็คือไม่ได้เป็นทีวีอย่างเดียว ดังนั้นงบประมาณไม่จำเป็นจะต้องใช้สูงมากนะคะ แต่งบนั้นสามารถนำไปประสานผ่านทุกช่องทางของสื่อได้ค่ะ
รองศาสตราจารย์วิลาสินีพิพิธกุลผู้อำนวยการสสทนำเสนอรายงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ย้ำถึงบทบาทที่โดดเด่นของไทย พี บี เอส ทุกครั้งที่ประเทศเผชิญวิกฤตด้วยการนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ประชาชนต้องการ ตรวจสอบข่าวลวงข่าวหลอกหรือ เฟกนิวส์ ทำหน้าที่เชื่อมโยงผู้คนให้สาระความรู้เชื่อมประสานกับภาคีเครือข่ายความช่วยเหลือชี้ให้เห็นถึงผลกระทบพร้อมเป็นสื่อกลางและการนำเสนอภายใต้กรอบจรรยาบรรณความรับผิดชอบต่อสังคมและเป็นสื่อที่เปิดประเด็นเรื่องฉากทัศน์ภายใต้การทำงานร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุข นอกจากนี้ก็ยังมีการอภิปรายเสนอแนะไว้อย่างนายวีรกรคำประกอบสสพรรคพลังประชารัฐฝากย้ำให้นำเสนอข่าวภัยแล้งโดยเฉพาะปัญหาแล้งในปีนี้ค่ะนายนฤทธิ์คำนุรักษ์สสพรรคประชาธิปัตย์มีข้อเสนอแนะการทำรายการต่างๆเช่นสารคดีเกี่ยวกับโครงการหลวงค่ะ